ว้าว ว้าว ชูชู ชูชู แม่ไปหุงข้าวมาค่ะเมื่อกี้ เดี๋ยววันนี้จะทำไข่เจียว ทำไข่เจียวให้ลูกทานกับข้าว สลับกันไปค่ะ ก็ อาหารไทย อาหาร นานาชาติเนาะ พาสต้า sausage roll ก็ให้สลับสลับกันไปค่ะ เพราะว่า ลูกชายเบื่อ เบื่อง่ายมาก ก็เหมือนเราเนาะ นี่บางครั้งเขาก็เล่นเอง บางครั้งเขาก็ดึงแม่มาเล่นด้วย ว้าว ว้าว It's a beautiful train. You want mommy help? ให้มามีช่วยไหมอ่ะ Wait a minute, wait a minute. Will, Will, wait a minute. We need to lift it up. Will, not push. Lift, lift. อ่ะ Abraham, lift that side, lift that side.